อะไรไหนช่วงนี้พี่ดุลช่วงนี้พี่ดุลพ็่ดุลก็นิดนึงคนอารมณ์ดีอะไรครับผมก็ไม่ได้กินเยอะนะก็ได้วิ่งออกกำลังกายได้นู<_<_<_<_<_<_<_<_<_่นได้นี่อยู่เรื่อยๆเอาเรื่องวิ่งก่อนเราไปเลือกวิ่งยังไงนั้นอ่ะอ๋อคือคือจริงๆปกติทุกปีผมผมวิ่งอยู่แล้วแล้วก็ปีช่วงในแพ a n d e m i โควิดเนี่ยก็เหมือนผมมีอาการบาดเจ็บทางหัวเข่าด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออเราไม่ได้วิ่งแบบ คือไปต่างประเทศผมจะวิ่งทุกที่เลยผมชอบผมเป็นคนติดการวิ่งอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆคือเราวิ่งไงเรามีหลงบ้างไหมหลงเหรอก็ก็ก็มีนะมีช่วงที่สัญญาณหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจากรูทเองเหรอว่าจะวิ่งไปบริเวณไหนไม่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 ได้ไม่ได้กำหนดเลยก็คือเหมือนวิ่งตามใจชอบแบบหลงไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรก็สนุกดีครับวิ่งแบบไม่ต้องมีแพลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ เป็นครั้งแรกที่วิ่งในรอบสองสามปีที่ต่างประเทศก็แบบโอ๊ยเราฟินมากเลยมีความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศทุกคนได้เห็นในไอจีนะครับคือทุกครั้งเวลานายไปต่างประเทศนายจะต้องหาทางที่จะไปออกอกลางสายไปวิ่งนายกะนายอ<ช>ยกากเก็บสถิติไว้เหรอว่าไปประเทศไหนได้วิ่งมั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแค่อยากออกไปเสพเส่บรรยากาศที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าแหละเป็นคอนเซปต์ติดการวิ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข่าเรากลับมาได้สมบูรณ์หลังจากที่เราเข้ายิมออกกำลังกายทำกายภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเจ็บขัดถึงขนาดไหนคะมันหมอบอกต้องหยุดไปเลยหรือใช่ก็<ล>ช่วงนั้นหยุดเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแล้วก็ได้แต่คาร์ดิโออย่างเงี้ยก็กลับมาวิ่งแล้วเข่ามันโอเคขึ้นมาแล้ต้องเซนอย่างระหว่างระหว่างช่วงที่หยุดไปก็คือเราเล่นเสริมหัวเขา่าอย่างเงี้ยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยก็โชคดีก็มันก็เป็นผลว่าทำไมผมถึงเข้ายิม แล้วก็ออกกําลังตลอดอย่างเงี้ยครับผมนะนะคือต้องทำกายภาพอะไรอย่ใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่เหมือนเราก็ได้ยินพี่ๆเ,เห็นพี่ๆที่เล่นกีฬามาเยอะเนาะเรื่องหัวหัวต่อข้อเข่าอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเออเริ่มสร้างเริ่มเริ่มเริ่มดูแลเขาเลย <laughs> แล้วในส่วนของเตะบอลเราจะกลับมาเตะได้สมบูรณ์อย่างคิดว่าน่าจะโอเคนะยังไม่ได้มีโอกาสไ,ไปลองเตะเลยแต่ว่าอยากอยากกลับมาเตะมากเลย ทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับชวนใครแหละรูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับพนั้นนะครับอะไรที่เคยชวนเนาะเคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะยังยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่อืมย่าลองถามเขาดูเลยเขาอยากดยไหคือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบเขาก็ออกนะเขาอาจจะช่วงออกเงี้ยเๆก็ได้ไม่ไม่ก็จริงจริงเราเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ อย่างเงี้ยพี่ผมม่เถิดนะครับนี่เป็นไงบ้างไงเราบนี้เป็นไงบ้างบินี่เป็นไงบ้างนายก็ก็พักผ่อนก็ดีครับผมไปไปมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็ก็เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วยจรไมครับการการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้เออคุยกันมากขึ้นไหมอะไรก็ก็ก็ดีนะครับมันก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ<ม>โมเมนตท์ที่ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีง<ม>ียครับ<ม><ม>คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นแบบจากที่แบบเอยเริ่มอีกสเต็ปหนึ่งหรือเปล่าคะใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรเงน้ยน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปบางครั้งมันก็ไม่มันก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกันก็ได้รู้จักกันมากขึ้นสเต็ปการพัฒนามันดีขึ้นไป ดี <im itation> ขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะก็มันก,ก็ก็ดีต่อความรู้สึกของคู่อย่างเงี้ยมันก็เลยมีสเตตัสมีสถานะมีอะไรอย่างนี้แล้วแล้วหรือยังคะไม่เริ <im itation> จึงไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่อง <im itation> การกําหนดคําว่ามันต้องเป็นอะไรกันเร, <im itation> ร้ส <gas> <im itation> รึกว่าการที่เราเป็นแบบนี้รู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแต่ก็ สิ่งที่เราทวีตเขาสิ่งที่เขาทวีตเรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาเนี่ยก็คอยถามกันตลอดอย่างวันที่ลงรูปของกันอะไรคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถานะกันว่าเออใช้คาว่าแฟนหรือเปล่าก็เลยแบบรักกันลงรูปนานหรือเปล่ารอะไรที่เก้าเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีตามที่หมอช้างเป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ก็จริงจริงก็เราลงเป็นวันเขาเรียกอะไรลงไปเป็นแบบ เก็บเมมโมรีของเราอะไรเราก็รู้สึกว่าอินสตาแกรของเรามันไม่ใช่แค่เปิดเป็นพับปลีกอย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็นไพรเวซีเป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยากอยากกลับมาดูแล้วก็คิดถึงโมเมนต์ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็เอาจริงไม่ไม่ได้คิดเลยตอนแรกไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเออเริ่มเริ่มหาแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดีแม่คะพอลงแล้วฟีดแบบแบบคือฮากแบบทุกคู่ที่รอคอยคอมเมน้น ะอ่านคอมเมนต์ท่านไปก็ก็ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่คอยให้กําลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้ได้รับนะครับแล้วก็ได้ได้อ่านได้ได้ติดตามมาก็มันมันมันดีมากๆเลยแหละครับมันเป็นกําลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับอย่างคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาอะไรแบบกดดันไปว่าไ้ทำไมถึงเลือกเป็นรูนี้อะไรอย่างไี้ที่ลงรูปคู่กับบอะไรต่อ ไม่ไม่ได้กดดันเน่เราก็ก็ก็ลงแบบลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นนู้นเป็นนี้เป็นบ้างอันนี้อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างไปเกินไปก่อนเกินไปก่อนแล้วก็มีมีญาติอยู่ที่นั่นด้วยแล้วจริงๆเจอกันทุกวันปะหรือว่าเจอวันหลังๆนี่ก็เจอเจอบ้างแล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไรระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะไรคณก็เข้าไปมินว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันออกมาหรือว่าเราต้องแบบจังหวะไหนดี ไม่เลยนะไม,ไม,ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็จริงเวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทํางานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นโซเชียลตลอดลก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลาโมเมนต์เก็บประสบการณ์ข,ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าตังเฟอร์เองก็ก็เป็นเป็นแบบนั้นเช่นกันเขาไปตากล้องให้เราไหมเขาไปตากล้องให้เรามาเพราะว่าครับก็เป็น,ปนครับเป็นครับใครสวยไหม <laughs> <laughs> สวยไหมล่ะไปดูในชีหมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์นหมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะสวยสวยเขาถ่ายเขาถ่ายสวยด้วยก็เริ่มเริ่มสอนเขาถ่ายกล้องอะไรประทับใจไหมครับทีนี้ครับประทับใจมีโมเมนต์น่ารักน่ารักไหมดีครับมันดีมากมากเลยครับโอ้ไม่เคยถามเลยนะครั้งแล้วบอกว่าจะถามให้ถามไม่ยังนะยัไม่เจอใบเฟิร์นเลยไงแต่ที่ถามเผี่ยวาเลนไทน์เลยว่าเออจะ จริงหลายวันนะครับกหลายวันได้เราก็อาจจะเรียนร hey? ู้กันมาแล้วประมาณหนึ่งอาจจะแบบเราอาจจะรู้สเตตัสสถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเอ้ยเออยัาขอหรือเปล่าอะไรเงี้ยเปเลไทนแหละเอาจงริงนะผมว่าผมนี่อยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลยไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่า เราอยากทําให้เขาแฮปปี้แล้วก็อยากอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเพราะน่ารักมากๆเลยครับเราเดินเราเดินเราเดินหน้าจีบเขาแบบนี้เราเราเปลี่ยนคําเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่ามันมันรู้สึกเออแบบเออเพราะว่าเพราะว่าเบอร์เาเรียกเราตอนนั้นนีวว่าไอ้นายที่จำได้ลองถามเขาดูครับลองถามเีขาว่าอะไรนะเขาว่าอะไรผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดูนะแต่เขาเปลี่ยนอะไรนะก็น่าจะมีนะเออฉันฝาเปเวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลง ไม่รู้เยสอหมนรามีเสียงไม่รู้หมือนกันแต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้วรักไหมอะไรนะน่ารักไปหมดน่ารักไปหมดคบอมแฮปปี้แบบว่าลันพ่ใสู้ลกองสไมุ่คนดูพี่พี่ี่กองก็สนุกสนาเงีขาก็รู้จักเฟรแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลายคนก็น่าจะคเคยกัน เขาก็ก็ก็ยินดีนะไปไหนก็ก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบคอยคอยติดตามพวกเราเงี้ยมันมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันทํางานแล้วก็การใช้ชีวิตต้องมากจริงๆวันนี้นายังเขินอยู่มากเพราคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกรองก็เขินแล้ว เอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเพิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นควกขี้เขินเหมือนกันนะทั้งทีอ่อนาคตจะร่วมง,งานละครอีกกันอีกเรื่องหนึ่งหนักกักเรื่องมันจะนได้ไหมหรอไ่้สิไม่รู้เหมือนกันเลยเคิดภาพไม่ออกแต่ก็เคยถามกันนะว่าเออมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่มีคุณชวนออกงานคู่หรือย,ยังนายก็ ค,คิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะย,ยังไม่ตรงกันตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแขนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แล้วนะนก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อนแต่เดี๋ยวคงถ้า<แ>ถ้ามีโอกาสาที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะอาจจะได้ร่วมงานกันอีกอย่างหนึ่งโมเมนต์ลูกเปนเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซวไอ้ยีรอหยิกนี่คือหยิกอะไรครับหยิกแกงหร้อหยิกแก๊งนาหยิกไง ยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้กันจะพี่ไปถามไปเฟิ่อนด้รู้ไหมว่าไปเฟิรอนงานมาที่เต็มตัวนครสวรรค์เนี่ยมาที่อะไรกิมมิ่งกันโอเคนะอะไรนะไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยเลยไม่อยากหยุดจีบเลยอะไรแค่ั้นแล้วดูข้างล่างกั่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เราดูไปเรื่อยๆกะโอเคนะ